สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาถอนทำยาดมสมุนไพรจากนี่ค่ะเปลือกส้มโอค่ะ นี่เราจะต้องมีนะคะเปลือกส้มโอนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆหรือเอาชิ้นใหญ่ๆมาหั่นออกก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็คัตเตอร์ค่ะ แล้วก็ต้องมีไม้จิ้มฟันค่ะ โอเคเริ่มทำกันค่ะ อันดับแรกค่ะ หั่นอันนี้ให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ หั่นตามนี้ที่เราต้องการเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เสร็จค่ะ เราจะหั่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ได้ชิ้นเล็กๆอย่างนี้ประมาณสี่ชิ้นหลายชิ้นก็ได้ค่ะ แล้วเอาไปเสียบในไม้จิ้มฟันค่ะ เราหั่นเป็นชิ้นเศษเล็กๆประมาณนี้นะคะ อู้ นี่ค่ะ แล้วเราจะมาเสียบในไม้จิ้มฟันกันเลยค่ะ เสียบประมาณสี่ชิ้นนะคะ เสียบไปเรื่อยๆนะคะ ตามใจคุณเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ นี่ค่ะของเราค่ะ อันนี้อันที่เราทำเมื่อกี้นะคะ ใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะไปเอาไม้จิ้มฟันมาเพิ่มแล้วก็ หั่น เอาเปลือกส้มเอาเปลือกส้มโอเนี่ยหั่นไปเรื่อยๆแล้วให้ได้หลายๆอันค่ะ นี่ค่ะเราทำได้สี่ไม้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะเอา ทั้งสี่ไม้นี้นะคะ ไปแช่ในน้ำประมาณหนึ่งนาที แล้วพอเสร็จก็ต่อ แช่ตู้เย็นประมาณสองนาทีแล้วจะได้ค่ะ ที่ค่ะที่เราทำก็เปียกประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะแช่ตู้เย็นกันค่ะ แช่ช่องฟิตค่ะ แป๊บนึงนะใช้มือหน่อย มา แล้วก็แช่เอาไว้นะคะ สองนาที รอค่ะ ครบสองนาทีแล้วค่ะ เปิดเลยค่ะ ดันดันแดง โห ยังไม่ทันทำอะไรเย็นเจี๊ยบเลย เสร็จแล้วค่ะ แล้ว อันนี้เอาไว้ดมนะคะ ถ้าต้องการเป็นน้ำนะ ก็เอาไปแช่น้ำนานๆ แล้วมันจะออกกลิ่นส้มโอ แล้วก็ เปลือกส้มอันนี้เอาไว้ทำอะไรได้อีกเยอะแยะเลยค่ะ ตอนนี้ขอจบการทำสมุนไพร ไปก่อนนะคะ ดมหน่อย หอมมากเลยค่ะ เพื่อนๆเอาไปแช่น้ำต่อได้นะคะ เผื่อต้องการทำเป็นน้ำนะ โอเค บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย